พวกผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่หนึ่ง วันนี้พวกผมจะมานำเสนอผลหลังการทดลองที่สองเรื่องการต่อหม้อแปลงไฟฟ้าสามเฟสนะครับผม ครับ จุดประสงค์นะครับผม หนึ่ง เพื่อปฏิบัติการต่อหม้อแปลงไฟฟ้าเฟสเดียว เป็นหม้อแปลงไฟฟ้าสามเฟสนะครับ สอง เพื่อปฏิบัติการจำแนกกลุ่มของเวกเตอร์ในหม้อแปลงไฟฟ้าสามเฟสนะครับ สาม เพื่อปฏิบัติการแก้และการเกิดสัญญาณรบกวนในหม้อแปลงไฟฟ้าสามเฟส สี่ เพื่อศึกษาคุณสมบัติการจ่ายโหลดไม่สมดุลของหม้อแปลงไฟฟ้าสามเฟสนะครับผม ครับ โดยรูปแรกนะครับผมจะเป็นการต่อหม้อแปลงไฟฟ้าหนึ่งเฟสนะครับผมเข้ากับ supply โดยเราจะวัด line voltage กับ magnetic current นะครับด้วย scope นะครับ แล้วก็เขียนรูปนะครับผม ซึ่งตามวงจรเลยนะครับผม โดยเราจะเอา scope มาวัดที่ ไอ หนึ่ง นะครับผม scope วัดที่ วี หนึ่ง แล้วก็ scope วัดที่ วี สอง นะครับผม เพื่อนำไปเปรียบเทียบกันนะครับ โดยตารางที่เราได้นะครับ รูปแรกนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่า รูปคลื่นอันแรกนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นรูปคลื่นของแรงดันนะครับผม ส่วนรูปคลื่นที่สองนะครับ เป็นที่มีความไม่ไม่เป็นคลื่นไซน์นะครับ เพราะว่ามันมีฮาร์โมนิกอยู่นะครับ อันนี้คือ I นะครับ ในหม้อแปลงนะครับผม ส่วนตาราง ส่วนกราฟนี้นะครับผม จะเห็นได้ว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง นะครับ มันต่างเฟสกันอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แปลว่ามันเป็นหม้อแปลงแบบหักล้างกันนะครับผม อันนี้ครับที่เราวัดหา วี หนึ่ง และ วี สอง นะครับ เพื่อเราจะได้ทราบถึงขั้วหม้อแปลงนั่นเองนะครับผม ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อหม้อแปลงไฟฟ้าแบบ วาย วาย นะครับผม โดยที่เราจะไม่ต้องต่อสายนิวตันนะครับผม โดยการต่อแบบนี้นะครับ จะทำให้เราเห็นถึงว่ามันมีกระแสฮาร์โมนิกมากนะครับผม ดังรูปนะครับผม ซึ่งเราจะมาดูที่ที่เราเปรียบเทียบกับ I นะครับผม ไอ แอล นะครับผม เราจะเห็นได้ว่ารูปนี้นะครับ มีกระแสมันยังมีฮาร์โมนิกอยู่นะครับผม ซึ่งการต่อแบบนี้นะครับ จะไม่ได้ช่วยการจะไม่ได้ช่วยแก้ฮาร์โมนิกในหม้อแปลงนะครับผม แล้วก็มาดูรูปนี้นะครับ ระหว่าง V line หนึ่ง กับ V line สอง นะครับผม เราจะหาใช้เนี่ยครับ เพื่อหา vector group นะครับผม นี่ครับ ซึ่ง vector group ที่เราได้นะครับ จะเป็นแบบ วาย วาย ศูนย์ นะครับผม ครับ ต่อไปนะครับจะเป็น จากตารางนะครับ จะเป็น การบันทึกค่าที่เราต่อแบบ Y Y แบบไม่มี neutral นะครับผม ซึ่งเราก็จะบันทึกค่า ตามตารางเลยนะครับผม ได้แก่ บันทึกค่าแรงดันกระแสนะครับ แล้วก็จะมีแรงดัน V line นะครับผม ครับ แล้วก็มี V phase นะครับ ด้านทุติยภูมิด้านปฐมภูมินะครับ แล้วก็ วัดแรงดัน ไลน์กับเฟสนะครับผม ด้าน ทุติยภูมินะครับผม แล้วก็บันทึกค่าลงนะครับผม ทั้งแรงดันแล้วก็กระแสนะครับผม ครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการต่อโหลดเข้าที่เฟส A กับ O ทางด้านทุติยภูมินะครับ โดยจะจ่ายกระแสไฟฟ้าที่พิกัด และทำการวัดค่าแรงดันและกระแสและบันทึกค่าลงในตารางนะครับผม แล้วก็ทำการวัดเหมือนเดิมนะครับ เราวัด ด้านทุเอ่อด้านปฐมภูมินะครับ เราจะวัด V line แล้วก็ V phase นะครับผม จะสังเกตได้ว่า เมื่อเราจ่ายโหลดเข้าไปนะครับผม กระแส I phase นะครับ ก็จะเริ่มสูงมากขึ้นนะครับ ส่วน เฟส B นะครับ I phase B นะครับ ก็จะเริ่มมีค่ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ ลดน้อยลงตามลำดับนะครับผม ต่อไปเรามาดูด้านทุติยภูมิกันนะครับผม ด้านทุติยภูมิแล้วก็วัดค่าปกติเลยนะครับผม วัด V line V phase นะครับผม แต่จะสังเกตได้ว่าฝั่งนี้นะครับ ด้านทุติยภูมิจะไม่มีกระแสเลยนะครับผม
ครับ การต่อหม้อแปลง วาย วาย นะครับ โดยที่มีสาย neutral เข้ามานะครับ เอ่อการต่อ เอ่อวงจร วาย วาย นะครับ โดยมี neutral เข้ามาครับ เอ่อจะเป็นการลดฮาร์โมนิกอย่างหนึ่งนะครับ คือ เอ่อฮาร์โมนิกจะไหลไปรวมกันที่จุดของ neutral นะครับผม ครับ เอ่อจากกราฟ วี พี หนึ่ง กับ ไอ แอล หนึ่ง นะครับ อันนี้จะฮาร์โมนิก ไม่เอ่อจะลดลงมากครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนเรามาดูที่ระหว่างเอ่อ I neutral นะครับ กับ วี พี หนึ่ง นะครับ อันนี้จะเห็นสัญญาณของฮาร์โมนิก เห็นชัดเลยครับผม จะสรุปได้ว่า สัญญาณฮาร์โมนิก การต่อ neutral เข้ามาก็สามารถแก้สัญญาณฮาร์โมนิกได้นะครับ ครับ อันนี้ก็ วัด ด้านปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมิครับ วัดของแต่ละเฟสนะครับ หาแรงดันแล้วก็หากระแสนะครับ ครับ อันนี้ก็วัดเหมือนกันครับ หาแรงดันหากระแสของแต่ละเฟสเหมือนกันครับ
สี่ ต่อหม้อแปลงไฟฟ้าแบบสตาร์สตาร์เดลต้าโดยต่อด้านปฐมภูมิเป็นแบบสตาร์และด้านทุติยภูมิเป็นแบบสตาร์เดลต้านะครับ ทำการวัดค่า และรูปคลื่นโดยใช้ scope นะครับ ตามตำแหน่งต่างๆดังรูปวงจรนะครับ จะได้รูปคลื่นระหว่าง วี พี หนึ่ง กับ I line หนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่า วี พี หนึ่ง นำหน้านะครับ กระแส I line หนึ่ง จะมีฮาร์โมนิกนะครับ แต่จะมีไม่มาก เพราะว่าเราต่อ neutral เพื่อลดฮาร์โมนิกนะครับ ทางด้านฝั่งทุติยภูมินะครับ จะเทียบระหว่าง ไอ ซี กับ วี พี สอง นะครับ อาจจะเห็นได้ว่า วี พี สอง นะครับ จะ นำหน้า ส่วน ไอ ซี นะครับ จะเป็นคลื่น เยอะๆ เพราะว่ามีฮาร์โมนิกในตัวของมันนะครับ เป็นเดลต้านั่นเอง ต่อหม้อแปลงไฟฟ้าแบบเดลต้าสตาร์ให้วัด รูปคลื่นของกระแสและแรงแรงดันตามตำแหน่งต่างๆ พร้อมกับบันทึกค่ากระแสแรงดันไฟฟ้าในขณะไม่จ่ายโหลดนะครับ จะเป็นการต่อเดลต้ากับสตาร์นะครับ ดังรูป โดยเทียบรูปคลื่นระหว่าง V line หนึ่ง กับ I เฟสหนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าทางด้านฝั่งเดลต้านะครับ ฮาร์โมนิกจะน้อยนะครับ รูปคลื่น ไซน์จะเรียบนะครับ ดังรูปจะเห็นว่ากระแสนำหน้านะครับ รูปที่สองจะเป็นการเทียบระหว่าง V line หนึ่ง กับ I line หนึ่ง นะครับ จะเป็นทางด้านฝั่งปฐมภูมินะครับ เป็นเดลต้า จะมีฮาร์โมนิกน้อยนะครับ ทำให้รูปคลื่นไซน์เรียบนะครับ ส่วนรูปนี้คือเทียบระหว่าง V line หนึ่ง กับ V line สอง นะครับ เพื่อหา vector group vector group เราจะหาได้จาก เซตาเท่ากับ สามร้อยหกสิบ คูณ f คูณเดลต้า t นะครับ หาเซตา เพื่อดูว่านำหน้าหรือล้าหลัง กี่องศานะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ว่า V line สอง lagging ที่ สิบแปด นะครับ นั่นก็คือ vector group อยู่ในแบบ ดี วาย สิบเอ็ด นะครับ
ครับ เราทำการต่อโหลดเข้าที่เฟส A ทางด้านทุติยภูมินะครับ โดยการจ่ายไฟฟ้าที่กระแสพิกัด และทำการวัดค่าแรงดันไฟฟ้าและบันทึกกระแสลงในตารางที่ ห้า นะครับ โดยด้านปฐมภูมินะครับ เราจะทำการวัดทั้งหมดก็คือ V line นะครับ แล้วก็ V phase แล้วก็ I phase นะครับ I line นะครับ ด้านทุติยภูมิเราจะทำการวัด V line นะครับ และ V phase นะครับ แต่ว่าจากการทดลองคือเราต่อโหลดเข้าที่เฟส A ของทุติยภูมินะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการวัดที่เฟส A ของทุติยภูมิกระแสที่ผ่านเข้าโหลดนะครับ เราจะได้ค่ากระแส ไอ เอ ของโหลดมานะครับ โดยที่ค่าอื่นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากเราไม่ได้ take load เข้ามานะครับ
คำถามนะคะ หนึ่ง การต่อหม้อแปลงไฟฟ้า สาม เฟส ต้องคำนึงถึงขั้วหม้อแปลงหรือไม่ เพราะเหตุใด ต้องคำนึงถึงนะคะ เพราะว่าขั้วหม้อแปลงไฟฟ้าจะทำให้เราทำงานได้ และปลอดภัยในการใช้งานค่ะ สอง จากรูป สองจุดหนึ่ง นะคะ แรงดันกับกระแสมีลักษณะอย่างไร จากรูปนะคะ แรงดันเป็นรูปคลื่นไซน์แต่กราฟของกระแสผิดเพี้ยนไปจากรูปคลื่นไซน์ซึ่งเกิดจากฮาร์มอนิกรบกวนสัญญาณทำให้ความถี่ไม่คงที่ค่ะ สาม จากรูป สองจุดหนึ่ง จากความสัมพันธ์แรงดัน วี หนึ่ง และ วี สอง ที่ได้จากสโคปจงอธิบายนะคะ สามจุดหนึ่ง หาอัตราส่วนหม้อแปลงนะคะ จากการทดลองได้ค่า วี หนึ่ง นะคะ สองร้อยยี่สิบจุดแปด โวลต์ และได้ค่า วี สอง นะคะ หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ โวลต์ หาได้จาก วี หนึ่ง ส่วน วี สอง นะคะ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบจุดแปด ส่วน หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ เท่ากับ สอง ค่ะ สามจุดสอง นะคะ หาขั้วหม้อแปลง การหาขั้วหม้อแปลง หาได้จากดูรูปคลื่นของแรงดัน วี หนึ่ง และ วี สอง ถ้า วี หนึ่ง และ วี สอง อินเฟสกัน ขั้วของหม้อแปลงจะเป็นแบบเสริมกัน จากรูป สองจุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่าเป็นหม้อแปลงแบบเสริมกันค่ะ สี่ นะคะ หม้อแปลง สาม เฟส สาม สาย แบบสตาร์ จงวิเคราะห์กราฟต่างๆ สี่จุดหนึ่ง ระหว่าง วี พี หนึ่ง กับ วี พี สอง จากกราฟจะเห็นได้ว่า วี พี หนึ่ง และ วี พี สอง มีมุมเฟสตรงกัน คือ อินเฟสกัน เนื่องจากด้านปฐมภูมิจะใช้ เอช หนึ่ง เป็นจุดต่อร่วม และทางด้านทุติยภูมิจะใช้จุด เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นจุดต่อร่วมค่ะ สี่จุดสอง นะคะ ระหว่าง วี แอล หนึ่ง กับ วี พี หนึ่ง จากกราฟมุมเฟสของ วี แอล หนึ่ง และ วี พี หนึ่ง ไม่ตรงกัน วี แอล หนึ่ง นำหน้า วี พี หนึ่ง อยู่ สามสิบ องศาค่ะ สี่จุดสาม นะคะ ไอ แอล หนึ่ง กับ วี แอล หนึ่ง นะคะ จากกราฟจะเห็นว่ารูปคลื่นของกระแสมีฮาร์มอนิกเกิดขึ้นน้อยมาก เกือบเป็นรูปคลื่นไซน์ สี่จุดสี่ นะคะ ระหว่าง วี แอล หนึ่ง กับ วี แอล สอง นะคะ เป็น vector group แบบใด จากกราฟจะเห็นว่าแรงดัน V นะคะ จะได้เป็น vector group แบบ วาย วาย ศูนย์ ค่ะ ห้า นะคะ หม้อแปลง สาม เฟส สี่ สายแบบสตาร์ จงวิเคราะห์กราฟต่างๆ ห้าจุดหนึ่ง ระหว่าง วี พี หนึ่ง กับ ไอ แอล หนึ่ง นะคะ จากกราฟจะเห็นว่ากระแสมีฮาร์โมนิกอยู่ แต่จะน้อยกว่าการต่อแบบ วาย วาย สาม สายค่ะ ห้าจุดสอง นะคะ ระหว่าง ไอ เอ็น กับ วี พี หนึ่ง นะคะ จากกราฟจะเห็นว่ากระแสในนิวตันนะคะ จะมีฮาร์โมนิกเนื่องจาก ไอ เอ็น เท่ากับ ไอ เอ บวก ไอ บี บวก ไอ ซี ค่ะ หก นะคะ หม้อแปลง สาม เฟส สาม สายแบบสตาร์สตาร์เดลต้า จงวิเคราะห์กราฟต่างๆ หกจุดหนึ่ง ระหว่าง วี พี หนึ่ง กับ ไอ แอล หนึ่ง นะคะ จากกราฟฮาร์โมนิกที่อยู่ในกราฟ ไอ แอล หนึ่ง มีค่าลดลงจนกราฟเกือบจะเป็นรูปคลื่นไซน์นะคะ หกจุดสอง ระหว่าง ไอ ซี กับ วี พี สอง นะคะ จากกราฟกระแส ไอ ซี นะคะ มีฮาร์โมนิกมาก จนกราฟเพี้ยนจากรูปคลื่นไซน์ไปมาก แสดงว่าการต่อแบบเดลต้าฮาร์โมนิกที่เกิดขึ้น จะอยู่ในรูปคลื่นกระแสที่ไหลผ่านในลูปของเดลต้า เจ็ด นะคะ หม้อแปลง สาม เฟส สาม สายแบบเดลต้าสตาร์ จงวิเคราะห์กราฟต่างๆนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง ระหว่าง วี หนึ่ง แอล กับ ไอ หนึ่ง พี นะคะ จากกราฟจะเห็นว่ารูปคลื่นของกระแสมีฮาร์โมนิกเกิดขึ้นน้อยมาก เกิดเป็นรูปคลื่นไซน์ เจ็ดจุดสอง นะคะ ระหว่าง วี หนึ่ง แอล กับ ไอ หนึ่ง แอล นะคะ จากกราฟรูปคลื่นของกระแสเกิดเป็นรูปคลื่นไซน์แสดงว่ามีฮาร์โมนิกเล็กน้อยค่ะ เจ็ดจุดสาม ระหว่าง วี แอล หนึ่ง นะคะ กับ วี แอล สอง เป็นเวกเตอร์กรุ๊ปแบบใด จากกราฟแรงดัน วี แอล สอง นำหน้า วี แอล หนึ่ง อยู่ สามสิบ องศา จะเห็นได้ว่า เป็นเวกเตอร์กรุ๊ปแบบ ดี วาย หนึ่ง ค่ะ แปด นะคะ หม้อแปลงชนิดใดมีปัญหาเรื่องฮาร์โมนิก ตอบนะคะ หม้อแปลงแบบ สาม เฟส สาม สายต่อแบบสตาร์สตาร์ค่ะ เก้า จากการทดลองหม้อแปลงชนิดใดที่แก้ปัญหาฮาร์โมนิกได้ ตอบนะคะ หม้อแปลงแบบเดลต้าสตาร์จะสามารถลดปัญหาฮาร์โมนิกได้ดีที่สุด สิบ จงวิเคราะห์ผลของการโหลด ของโหลดต่อแรงดันและกระแสในหม้อแปลงแต่ละชนิด ในการทดลองนะคะ เมื่อต่อโหลดที่เฟส A ทางด้านทุติยภูมิ ในการต่อแต่ละชนิด วาย วาย ไม่ต่อนิวตัน เมื่อจ่ายโหลด ส่วนกระแสด้านปฐมภูมิจะมีค่าเพิ่มขึ้นทุกเฟส แรงดันทางด้านปฐมภูมิ แรงดันทางด้านทุติยภูมิจะลดลงที่เฟส A ส่วนที่เฟส B และ C นะคะ วาย วาย ต่อสายนิวตัน เมื่อจ่ายโหลด กระแสทางด้านปฐมภูมิในเฟส A จะเพิ่มขึ้นมาก ส่วนเฟส B และ C กระแสเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน ส่วนแรงดันทางด้านทุติยภูมิในเฟส A จะลดลง ดี วาย เมื่อจ่ายโหลด กระแสทางด้านปฐมภูมิในเฟส A จะมากขึ้น และแรงดันทางด้านทุติยภูมิที่เฟส A จะลดลงค่ะ
ครับสรุปผลจากการทดลองนะครับ จากการทดลองนะครับของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ย่อมเกิดปัญหา ฮาร์โมนิกเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะต่อเฟส เดียวหรือสามเฟสนะครับ ก็จะมีสัญญาณฮาร์โมนิกนะครับ ดังนั้นนะครับ วิธีการแก้สัญญาณฮาร์โมนิกนะครับ จะแก้ได้ สามวิธีนะครับ คือ การต่อเดลต้า Y แล้วก็ต่อ Y Y neutral หรือต่อ Y Y เดลต้าเข้ามานะครับ ก็จะเกิด จะทำให้เกิดการหักล้างภายในนะครับของฮาร์โมนิกนะครับ ฮาร์โมนิกนะครับก็ค่อยๆหายไปหรือลดลงไปได้นะครับ ซึ่งหม้อแปลงก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในการต่อวงจร หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะทำให้ต่อถูกหรือและ หรือจะมีความปลอดภัยต่อกับเราได้นะครับ ส่วนการหา vector group นะครับผม เราจะใช้ scope และชุดกาวลูกัสนะครับ วัดและแสดง vector group นะครับ เราจะวัดสัญญาณนะครับ วัดที่ วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะครับ เทียบกันนะครับผม ครับกลุ่มของผมขอ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ